พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ EP 9 เรื่องการบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมง สาระการเรียนรู้การบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมง เป็นการบอกช่วงเวลาในการทำกิจกรรมต่างๆ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกระยะเวลาในการทำกิจกรรมต่างๆ เป็นชั่วโมงได้ 2. คำนวณหาระยะเวลาในการทำกิจกรรมต่างๆ เป็นชั่วโมงได้ 3. รับผิดชอบต่อภาระงานที่ได้รับมอบหมาย จากภาพนะคะ ถ้าเข็มยาวเดินจากตัวเลข 3 ไปจนถึงตัวเลข 8 จะเป็นระยะเวลากี่นาที เด็กๆเริ่มนับจากตัวเลข 3 เลยนะคะ 5 10 15 20 25 ดังนั้นจะเป็นเวลา 25 นาที จากภาพนะคะ ถ้าเข็มยาวเดินจากตัวเลข 5 ไปจนถึงตัวเลข 12 จะเป็นระยะเวลากี่นาที เรามาเริ่มกันนับกันเลยนะคะ 5 10 15 20 25 30 35 ดังนั้นเป็นระยะเวลา 35 นาที จากภาพนะคะ ถ้าเข็มยาวเดินจากตัวเลข 8 ไปจนถึงตัวเลข 4 จะเป็นระยะเวลากี่นาที มาเริ่มนับกันเลยนะคะ 5 10 15 20 25 30 35 40 เป็นเวลา 40 นาที เด็กๆมาเรียนรู้การหาระยะเวลาของสถานการณ์ในหนังสือเรียนหน้า 182 กันนะคะ เด็กๆมาช่วยกันเรียนกิจกรรมตอนเช้ากันเลยนะคะ กิจกรรมแรกคืออาบน้ำ ลำดับต่อไปคือแต่งตัว ลำดับต่อไปคือรับประทานอาหาร ลำดับต่อไปคือไปโรงเรียน จากภาพชินอาบน้ำเสร็จเวลา 6 นาฬิกา แต่งตัวเวลา 6 นาฬิกา 30 นาที เด็กๆมาหาระยะเวลาที่ชินอาบน้ำเสร็จจนถึงเริ่มแต่งตัวเป็นเวลาห่างกันเท่าใด มาหาคำตอบกันเลยนะคะ ชินอาบน้ำเสร็จเวลา 6 นาฬิกา เข็มสั้นบอกเวลาเป็นชั่วโมงอยู่ที่ตัวเลข 6 เข็มยาวบอกเวลาเป็นนาทีอยู่ที่ตัวเลข 12 ดังนั้นเรามาเริ่มนับกันเลยนะคะ 5 10 15 20 25 30 ดังนั้นระยะเวลาที่ชินอาบน้ำเสร็จจนถึงเริ่มแต่งตัวเป็นเวลาห่างกัน 30 นาที เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยนะคะ จากภาพนะคะ เด็กๆมาหาระยะเวลาที่ชินรับประทานอาหารเสร็จ จนถึงเริ่มไปโรงเรียนเป็นเวลาห่างกันเท่าใด ชินรับประทานอาหารเสร็จเวลา 6:45 น.และเริ่มไปโรงเรียนเวลา 7:05 น.เด็กๆมาหาระยะเวลาห่างกันนะคะ เด็กๆมาหาคำตอบกันเลยนะคะ เวลา 6:45 น.เด็กๆดูที่เข็มสั้นนะคะ เข็มสั้นบอกเวลาเป็นชั่วโมง อยู่ที่ตัวเลข 6 เข็มยาวบอกเวลาเป็นนาที อยู่ที่ตัวเลข 9 ดังนั้นเรามาหาคำตอบกันเลยว่า ชินรับประทานอาหารเสร็จตั้งแต่เวลา 6:45 น.จนถึงเริ่มไปโรงเรียนมีระยะเวลาห่างกันเท่าไหร่ เด็กๆดูที่เข็มนาทีนะคะ แล้วเริ่มนับกันเลยนะคะ 5 10 15 20 ดังนั้นระยะเวลาที่ชินรับประทานอาหารเสร็จ จนถึงเริ่มไปโรงเรียนเป็นเวลาห่างกัน 20 นาที เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยนะคะ ภาระงานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำบัตรภาพแสดงเวลาของนักเรียนที่เป็นจริงนะคะ เช่น ตื่นนอน อาบน้ำ รับประทานอาหารเช้า รับประทานอาหารเที่ยง รับประทานอาหารเย็น หรือเวลาเข้านอน โดยวาดรูประบายสีพร้อมเขียนชื่อชั้นเลขที่ อันนี้ตัวอย่างนะคะ ถ้าเด็กๆเลือกเวลาตื่นนอน เด็กๆก็วาดรูปเวลานะคะ ช่วงเวลานักเรียนตื่นนอน พร้อมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ครบถ้วนนะคะ มาสรุปสาระสำคัญกันนะคะ การบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมง เป็นการบอกช่วงเวลาในการทำกิจกรรมต่างๆ เข็มสั้นเดิน1ช่องใหญ่ใช้เวลา1ชั่วโมง เมื่อเด็กๆนะคะทำภาระงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่งภาพในห้องเรียนออนไลน์ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ